สวัสดีครับอยู่กับเราช่องพังปูเป้นะครับผมกับบรรยากาศ ตอนเช้านะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดู ชีวิตประจำวัน ในแต่ละวันของเรานะครับวันนี้ก็เป็นที่พัก ตอนกลางคืนนะครับ พัก นอนตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าก็เก็บของขึ้นรถ ไปต่อนะครับ หาแม่ดีวากันนะครับ กำลังจะล้าง น้ำ ทำความสะอาดนะครับ ฝนก็ตกทุกวันเลยนะครับแถวนี้ฟ้าครึ้มตลอดเลยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากเลยนะครับ ดูดินแดง มาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับผม ให้กับช่องพังปูเป้ของเราด้วยนะครับแม่ๆ อยู่สองเชือกเหมือนเดิมครับกับแม่ดีวาปูเป้นะครับผม บรรยากาศก็ครึ้มๆครับ ไม่รู้ว่าจะตกตอนไหนอีก ตกทุกวันเลย ฝนดีมากแถวนี้น้ำเยอะครับในไร่นา น่าจะตกทุกวันแล้วครับ
ตกทุกวันเลย
ครับเมื่อคืนก็ผูกตรงนี้นะครับนอนตรงนี้สองเชือก ทำเลดีครับผม จะอีเจอแล้วไปใส่นะ พี่ ไปไหนไปไหน หาอะไรกิน ไปใส่ยาก่อนนะครับ ไปกันครับผมแล้วเราจะเอา ยาไปขีดใส่ขาก่อน เอา
ไปหาอ้อย
ยาก็ใกล้จะหมดแล้ว
ยาฉีดขานะคะ ยาอะไร น้ำมันมวย
ยาเขียว
ยาเขียว
เอา
เขาจะชอบเจ็บขานะคะ เวลาหน้าฝน เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เจ็บก็ไม่ได้เจ็บแรงนะคะแม่ๆแค่แบบเดินย่องย่อง <laughs> ฉีดยาให้ กระจายเส้น
กาวได้ไหมกาวได้ไหมมาได้ ฮะ กาวติดดาบนะครับ
หมดแล้วนะคะ หมดพอดีเดี๋ยวต้องได้ไปซื้อใหม่ ขวดหนึ่งก็หลายบาทนะคะ ขวดเล็กๆ ขวดใหญ่ก็นิดเดียว ขอหมอหมอสิมายามใด หมอจะมาอยู่นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน ถ้าหมอมาก็ขอไว้นะคะ ขอเก็บไว้ทา ขอยาไว้ให้ ช้างกินนะ
เอา อันเดือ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 
อ่ะ
ไปแล้ว เตรียมตัวแล้วเรียบร้อยนะครับ ทายาแล้วเรียบร้อย รอแม่ดีวาก่อน แม่ดีวาก็ ล้างใกล้จะเสร็จแล้วฮะ บรรยากาศครึ้มมากเลยครับวันนี้ไม่มีแดด ใกล้จะเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะเดินเลาะหมู่บ้านทัวร์หมู่บ้านนะครับ เราเจอกันคลิปหน้านะครับแม่ๆ สวัสดีครับ